สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องสาวน้อยพระเครื่องกันอีกแล้วนะคะ ฝากพี่ๆนะคะ กดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ EP นี้ EP ที่ 5 แล้วนะคะ สามารถติดต่อนะคะ ID Line นะคะ 0631308002 นะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ 0993670806 นะคะ ทักมาสอบถามราคาหรือสอบถามดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ราคาแบ่งปันทุกองค์นะคะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เริ่มองค์แรกเลยนะคะ มารายการที่1นะคะ รายการที่1เป็นขุนแผนเนื้อดินนะคะ นี่นะคะ สวยๆนะคะ เก่าๆเลยนะคะ นี่นะคะ ให้ดูรอบๆนะคะ ข้างหลังนะคะ สวยๆเลยนะพี่ๆ นี่นะคะ พี่ๆท่านไหนชอบสามารถแอดไลน์มาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ นี่นะ ให้ดูรอบๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่2นะคะ รายการที่2เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะคะ เนื้อออกไปทางสำริดเงินนะคะ พิมพ์นิยมนะ นี่นะคะ รอบๆนะคะ ให้ดูรอบๆช้าๆนะคะ นี่คือด้านหลังนะคะ เก่าๆสวยๆเลยนะคะ อันนี้ใต้ฐานนะคะพี่ๆ นี่นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ สวยๆเลยนะคะพี่ๆ องค์นี้นะ ต่อไปรายการที่3นะคะ รายการที่3เป็นพระผงสุพรรณนะคะ นี่นะคะ สวยๆเก่าๆเลยนะองค์นี้ พระผงสุพรรณนะคะ นี่นะคะ ให้ดูช้าๆนะคะ นี่นะ สวยๆเลยนะคะ องค์นี้ ไปองค์ต่อไปนะคะ องค์ต่อไปองค์ที่4นะคะ องค์ที่4เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะวัดดอนยายหอมนะคะ นี่นะคะให้ดู รอบๆเลยนะคะ นี่นะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ นี่นะด้านหลังนะคะทุกคน สวยๆเลยนะคะ นี่นะ ไปองค์ต่อไปเลยนะคะ องค์ต่อไปนะคะองค์ที่5นะคะ องค์ที่5เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ นี่นะสวยๆเก่าๆเลยนะคะพี่องค์นี้ สมเด็จวัดระฆังนะคะ นี่นะคะด้านหลังสวยๆเลยนะคะพี่ๆ นี่นะคะให้ดูรอบๆเลยนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะสามารถทักไลน์มาได้เลยนะคะสอบถามราคาได้เลยนะคะราคาแบ่งปันทุกองค์เลยนะคะ หรือสอบถามดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ไปรายการที่6นะคะ รายการที่6นะคะเป็นกระตุดสั้นนะคะอันนี้ไม่ทราบที่นะคะ นี่นะคะเป็นกระตุดสั้นไม่ทราบที่นะคะอันนี้ สวยๆเลยนะคะพี่ๆนี่ให้ดูรอบๆเลยนะ นี่นะคะ สวยๆนะคะพี่ๆ พี่ๆท่านไหนชอบนะคะสามารถทักมาได้เลยนะคะสอบถามราคาได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะไปองค์ต่อไปเลยนะคะองค์ที่7นะคะ องค์ที่7นะคะเป็นเหรียญบาทน้ำมนต์นะคะหลวงพ่อเกษมนะคะ นี่นะ ให้ดูรอบๆไปนะคะ หลวงพ่อเกษมนะคะเหรียญบาทน้ำมนต์นะทุกคน นี่นะคะ พี่ๆท่านไหนชอบนะคะ สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะคะ สอบถามราคาได้เลยนะคะ ราคาแบ่งปันทุกองค์เลยนะคะ ราคาแบ่งปันทุกองค์เลยนะคะ รายการที่8นะคะ รายการที่8เป็นพระนางกำแพงเม็ดละลื่นนะคะ ต่อไปรายการที่8นะคะ รายการที่8เป็นพระนางกำแพงนะคะ เม็ดมะลื่นนะคะ พระกุกำแพงเพชรนะคะ นี่นะคะพี่ๆสวยๆเก่าๆเลยนะคะ องค์นี้ นี่นะ ให้ดูรอบๆเลยนะคะ ด้านหลังสวยๆเลยนะคะ นี่นะ ให้ดูรอบๆเลยนะคะ ไปองค์ต่อไปเลยนะคะ องค์ต่อไปองค์ที่9นะคะ องค์ที่9เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ ออกวัดหนองหลวงนะคะ นี่นะ หลวงพ่อเดิมนะคะ ออกวัดหนองหลวงนะคะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ องค์นี้ นี่นะคะ ให้ดูช้าๆชัดๆนะคะ อันนี้ใต้ฐานนะคะ นี่นะ ต่อไปรายการที่10นะคะ รายการที่10นะคะ เป็นนางพญาพิษณุโลกนะคะ นี่นะคะ องค์นี้สวยๆเลยนะคะ เนื้อสวยๆเลยนะคะ องค์นี้ ด้านหลังสวยๆเลยนะคะพี่ๆ นี่นะคะ ให้ดูรอบๆช้าๆนะคะ นี่นะคะ ไม่ชัดยังไงสามารถทักไลน์มาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่11นะคะ รายการที่11เป็นสมเด็จวัดเกศชัยโยนะคะ รายการที่11นะคะ เป็นสมเด็จวัดเกศชัยโยนะคะ นี่นะคะสวยๆเลยนะคะพี่ๆ นี่นะ ให้ดูช้าๆชัดๆเลยนะคะ นี่นะคะ ไปรายการต่อไปเลยนะคะ รายการที่12นะคะ รายการที่12เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ พิมพ์ขี้ตาหล่อโบราณนะคะ องค์นี้ นี่นะ รายการที่12นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะ หล่อโบราณนะพี่ๆ นี่นะคะ ให้ดูรอบๆเลยนะคะ นี่นะ แสงไฟมันอาจจะเข้านะคะ อาจจะไม่ค่อยชัดนะคะ พี่ๆสามารถทักไลน์มาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ นี่นะ ID Line นะคะ 063 นะคะ 1308002 นะคะ เบอร์โทรติดต่อนะคะ 0993670806 นะคะ สามารถทักมาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ หรือสอบถามราคาได้เลยนะคะ ราคาแบ่งปันทุกองค์เลยนะคะ นี่นะคะ ใต้ฐานนะคะ ต่อไปรายการที่13นะคะ รายการที่13เป็นพระล่วงหลังรางปืนนะคะ ชินสนิมแดงนะคะพี่ๆ นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ เป็นพระล่วงหลังรางปืนนะคะ ชินสนิมแดงนะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ ให้ดูช้าๆชัดๆเลยนะคะ นี่นะ ไปรายการต่อไปเลยนะคะ รายการต่อไปรายการที่14นะคะ รายการที่14เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เจริญพรบนนะ นี่นะคะ เหรียญสวยๆเลยนะคะ นี่นะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ นี่นะคะ ให้ดูรอบๆช้าๆชัดๆเลยนะคะ นี่นะคะ ต่อไปรายการต่อไปเลยนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่15นะคะ รายการที่15เป็นพระนางนะคะ กุไม่ทราบที่นะคะ องค์นี้ไม่ทราบที่เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนรู้นะคะ พี่ๆท่านไหนชอบนะคะ สามารถทักมาสอบถามกันได้เลยนะคะ ราคาแบ่งปันทุกองค์เลยนะคะ นี่นะ สวยๆนะคะ รายการสุดท้ายแล้วนะคะ รายการนี้รายการที่15รายการสุดท้ายแล้วนะคะ นี่นะคะ รอบๆนะคะ ด้านหลังนะคะ นี่นะ EP ที่5นี้ก็จบแล้วนะคะ ฝากพี่ๆนะคะ กดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ เบอร์โทรการติดต่อนะคะ 0993670806 นะคะ ID Line นะคะ 063 นะคะ 1308002 นะคะ ทักมาสอบถามดูรูปภาพสอบถามราคากันได้เลยนะคะ ราคาแบ่งปันทุกองค์เลยนะคะ เจอกัน EP ต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ